ตอนนี้นะคะ
สีนี้กดแขนกดขานะครับ
น้านิวจะทำการเสี่ยงทายยกช้างนะคะว่า
กดที่ไหนก็ได้นะครับกดลำตัวก็ขอพรท่านและมี
สิ่งที่น้านิวต้องการจะได้หรือเปล่านะคะ ท่านพระพิฆเนศนะคะ ของผู้หญิงให้ใช้นิ้วกลางข้างขวาอ่ะข้างขวานะคะนิ้วกลาง
พระพุทธฉายองค์เจ้าถ้ายังไม่เคยมายังไม่เคยเห็นองค์ท่านนะครับผมบางท่านนะครับ
ค่ะ ให้น้านิวอธิษฐานเลยนะคะ ว่าจะยกได้หรือเปล่านะคะ
ให้สังเกตแผ่นทองที่หน้าผาที่แผ่นทองปิดอยู่ แล้วคุณมองขึ้นไปนะครับผมจะเห็นเป็นองค์สีส้มขึ้นไป
ยกครั้งแรกค่ะ ได้หรือไม่
ครับผมมองขึ้นไปสุดสีส้มเป็นแผ่นทองเป็นสีส้มขึ้นไปเห็นไหมครับผม มองขึ้นไปสุดสีส้มก็จะเห็นแผ่นเงินแผ่นทองยพระเกศของท่าน
น้านิวจะเริ่มยกแล้วนะคะ
และมองย้อนลงมาจะเป็นเสียนไหลซ้ายไหลขวา
เริ่มยกค่ะ อ่าครั้งแรกขึ้น
ลงมาทับพระวรากายของท่านนะครับผม
สบายๆนะคะ ไม่มีปัญหา เนี่ย ครั้งที่สองอธิษฐานค่ะ
แผ่นทองอยู่ข้างล่างที่ตรงฐานของท่าน จะเป็นองค์ยืนปางเปิดโลกนะครับผม ก็ค้นพบเมื่อสมัยพระเจ้าทรงธรรม ก็ประมาณสามร้อยเก้าสิบกว่าปี สีที่เป็นสีธรรมชาติเกิดขึ้นเองเป็นสีเนื้อหินนะครับผม
เขาบอกว่าอธิษฐานยกครั้งที่สองอธิษฐานซ้ำเรื่องเดิมถ้าประสบความสำเร็จ
ตรงนี้กรมศิลป์รื้อ
ให้
ขอให้
เรียบร้อยหมด
ยกไม่
ยกถ้า
แล้ว
ขึ้น
ไม่ขึ้น
ใช่
ซึ่งมีปาฏิหาริย์อย่างมากเวลาฝนตกน้ำฝนหน้าผาแดงมันจะแยกออกซ้ายขวาหมด
ครั้งที่สองต้องยกไม่ขึ้นนะคะ
ถือว่าน้ำฝนไม่ไหลผ่านของท่านเลย
ดูสิ นั่นนิวจะเริ่มยกแล้วค่ะ
ฝนสาดเข้าไปก็หมุนกลับหมดนะครับนอกนั้นเปียกหมดยกเว้นพระพุทธฉายท่าน
ขึ้นหรือไม่ อุ๊ยหนักมากนะนิวพยายามแล้ว ไม่สามารถ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น
แปลว่าไม่ขึ้นนะคะ น้านิวสำเร็จแน่นอนค่ะ